สวัสดีครับ ผมครูหนุ่มภานุพงศ์รัตนตระกูล จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชมห้องเรียนร่างกาย เชิญรับชมได้แล้วครับ ห้องเรียนร่างกาย เป็นห้องฟื้นฟูช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม สำหรับเด็กบกพร่องทางร่างกาย หรือสุขภาพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน และสามารถส่งต่อได้ ห้องเรียนร่างกายประกอบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งเกมการศึกษา กิจกรรมวงกลม ศิลปะบำบัด ดนตรีบำบัด กายภาพบำบัด โดยอาศัยความร่วมมือทั้งครูการศึกษาพิเศษ และนักสหวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อพัฒนาเด็กพิเศษ ในทุกด้านอย่างมีความสุขครับ